แล้วครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับผมป้อมนะครับผม Ananmoney นะครับผมนี่มาพูดถึงSnap Finger นะครับผมในตอนนี้คือสามารถเคลมได้แล้วนะครับผมสำหรับใครที่ไปเคลมนะครับกดไปเคลมให้เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวนะเคลมได้แล้วทำไมมันไม่ขึ้นมาวะ <laughs> เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น มา อ๋อรอแป๊บหนึ่งนะครับผมอย่าไปเร่งรีบร้อนจนเกินไปนะซึ่งมันแม็กได้นะ กดเคลมอีกรอบฮะเผื่อมีอะไรผิดพลาดนะครับผม เดี๋ยวนะอ๋อไม่จะผิดพลาดอะไรเหรอ ว่ามันกำลังโอนอยู่นี่ฝ่าจะรีบไปไหนกันเลยเนี่ย ฮะเดี๋ยวนะ เอ กดมิ้นนะครับผมในการเคลมนะครับปกติทั่วไปนะครับ เหมือนมีอะไรผิดพลาดเมื่อกี้นี้กดใหม่อีกรอบก็ได้ว่า เรียบร้อยครับ transaction เรียบร้อยแล้วใน30วินาทีนะครับผม ไอตัว NFT ก็จะเข้ากระเป๋าเรานะครับผมเมื่อเข้ากระเป๋าเราเสร็จปุ๊บนะครับผม คุณสามารถไปแลกเสือได้นะครับผมอันนี้เป็นอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับอันนี้วันที่2แล้วนะ ตามกำหนดการของเวลานะครับผมจัดการให้เรียบร้อยนะฮะก่อนที่เวลาจะไม่เอื้ออำนวยให้คุณนะครับผมอย่าลืมนะครับรีบไปกดให้เรียบร้อยนะครับผม สำคัญอันนี้สำคัญนะ เดี๋ยวยังไม่เข้าถึงเว้ยใจเย็น อีกนิดนึงอีกนิดนึง นี่ฉันต้องรออีกนานแค่ไหนเนี่ย อย่าลืมนะครับผม Snap Finger นะสำหรับใครทำนะก็รีบไปกดรับนะครับผมอันนี้ผมฟัง แต่ละอันอยู่นะฮะบางอันผมไม่ได้ฟังนะไม่ได้เข้าไปฟังนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะฮะหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ฟังนี่หว่าเป็นอะไรหรือเปล่านะครับผมไม่มีปัญหานะอย่าไปกังวลนะครับมัน กิจกรรมมันเยอะมากนะครับผม ซึ่งมันไม่ได้มีความผิดมันไม่ใช่ความผิดของคุณนะครับต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับผม จะได้เสือจังเลยนะครับคือเราเก็บเสือไว้ได้นะครับผมในการที่จะเคลมนะซึ่งต้องดูกันว่า16อันเนี่ยที่ผม กดมาเนี่ยผมได้ครบไหมนะฮะ อ่าฮะ ซ้ำ2 1โอเค ซ้ำ1โอเค เดี๋ยวนะ ได้ไม่ครบหรือเปล่าวะ ไม่ได้ครบอยู่ได้ครบอยู่หยงเจิ้ง เจียนชิงเฉียนหลง เฉินหลงกงจี้จงฉี เดี๋ยวนะมันต้องใช้5ตัวใช่ไหม ผมชอบนะไอตัวที่มันเสือ เดี๋ยวแลกเสือก่อน เดี๋ยวนะมัน มันมีอะไรขาดไปปะวะ อย่าลืมไปแอปพูฟนะครับผมซื้อแอปพูฟได้นะ เดี๋ยวถ้ามันขาดไปมันจะไม่ครบ5ผมต้องเก็บให้ครบ5อันหนึ่งก่อน เผื่อได้2ชุด เอาจริงจำไม่ได้จริงมีอะไรบ้าง D Q K Y J D Q K Y D Q Q K Y J เอ้ย J มีตัวเดียวป่าวะเนี่ยอ๋อมี2ตัวโอเค ผมได้ครบนะครับผมแอปพูฟเลย เก็บไว้ฮะเฮ้ยอะไรวะ เกิดอะไรขึ้นวะแอปพูฟไม่ได้เหรอ ตัวอักษรพวกนี้เก็บแล้วเป็นมงคลกับชีวิตนะครับผมเก็บไว้บ้างครับ แล้วก็เสืออีกตัวนะฮะซึ่งแอปพูฟเดี๋ยวนะแอปพูฟได้ปะเนี่ย รอนะครับรอ ใน Discord มีอะไรบ้างวะ อ๋อตอนช่วงเที่ยงคืนกำลังแก้ไขอยู่ ดูจากโซเดี๋ยวนะเฮ้ย คืออะไร ยังแอปพูฟเสือไม่ได้เหรอ ยังแอปพูฟเสือไม่ได้ในตอนนี้นะครับผมก็เดี๋ยวลองดูกันก่อนนะว่าจะแอปพูฟได้ตอนไหนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ